สวัสดีค่ะมาจากคณะอะไรคะ
มาจากคณะนิเทศศาสตร์เอกฟิล์มครับ
มีอะไรที่ชอบซื้อบ้างไหมคะช่วงนี้
ก็มีเป็น figure โมเดลแล้วก็ต่างหูครับ
ส่วนมากจะชอบซื้อที่ออนไลน์หรือว่าหน้าร้านมากกว่ากันค่ะ
จะชอบซื้อที่เอ่อหน้าร้านมากกว่าครับ
ทำไมถึงชอบไปซื้อที่หน้าร้านมากกว่ามีเหตุผลไหม
เพราะว่ามันไม่ต้องเสียค่าส่งครับแล้วก็บางทีถ้าซื้อเยอะๆมันก็มีเอ่อส่วนลดให้ด้วย
แล้วก็ได้ไปดูที่หน้าร้านจริงๆด้วยส่วนนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคค่ะมีอะไรที่อยากไปอ่ะเพิ่มนอกจาก
ใช่
figure โมเดลไหมคะ
เอ่อ ต่างหูถ้าซื้อเยอะถูกมากที่ประตูน้ำครับ
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีค่ะมาจากคณะอะไรคะ
นิเทศศาสตร์ค่ะ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
แล้วช่วงนี้เนี่ยชอบช็อปอะไรมากที่สุดคะ
ชอบช็อปออนไลน์ค่ะช็อปใน Shopee
แล้วทำไมถึงชอบช็อปใน Shopee อะคะ
เพราะว่าส่วนลดเยอะค่ะแล้วก็ของถูกด้วย
มีอะไรแนะนำที่อยากให้ซื้อในออนไลน์ไหมคะแบบว่าใช้ดีมากเลย
อ่าแนะนำเป็นของกินละกันเพราะว่าของกินถูกค่ะแล้วก็ของลดราคาก็เยอะของกิน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้หนูขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าช่วงเนี้ยเนี่ยพี่ชอบซื้อของในออนไลน์หรือว่าหน้าร้านมากกว่ากันคะ
จะมีอยู่สองอย่างนะ คือบางครั้งเนี่ย ถ้าหากว่าสินค้าที่เราถูกใจแล้วก็ F นะโดยเฉพาะ อ่าที่เขาโฆษณาแบบ
เวอร์เวอร์น่าเชื่อถือ
ใช่ โดยเฉพาะลูกสาวชอบซื้อแบบครีมบำรุงผิว
อ่า
ครีมกันแดดแล้วก็อ่าน้ำหอม อ่า เขาชอบซื้อเขาชอบสั่งมา โดยเฉพาะจะเป็นออนไลน์นะ
ใช่ใช่
และหาก บางสินค้าเนี่ยมันไม่ค่อยจะ โอเท่าไหร่เราก็ไปที่ร้าน
อ๋อ
นะอย่างเช่นไป เซ็นทรัลลาดพร้าวเราก็ไปเดินดู
ก็ไปดูที่หน้าร้านแทน
อันไหนที่ ถูกต้องถูกต้องส่วนบางสิ่งบางอย่างที่มัน ก็ไป F เอาใน TikTok
ในออนไลน์ได้โอเค
ในออนไลน์ครับผม
อ๋อแล้วมีสิ่งของอันไหนไหมคะที่พี่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าโอ้มันดีมากทั้งแบบซื้อในออนไลน์มันก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
รถไฟฟ้า สามวันที่แล้วเนี่ย
อู้
งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย ที่ขับขี่ทุกวันเนี่ยก็ อยากจะบอกว่ามันมันดีไหมมันก็ ตอนนี้ปัญหามันไม่มีนะ ก็ถือว่าใช้ได้
จริงเหรอคะพี่ซื้อมาเท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ใช่ หกพันสอง
โอ้ราคาดีมาก
ใช่ใช่ใช่ก็เลยบอก เออ มันก็คือเราขี่ตรวจงานเนี่ย
อืม
นะตอนนี้จอดอยู่ข้างล่าง ก็เลยบอก เออ มันใช้ได้นี่หว่านะนี่อันนี้นี่ซื้อสั่งในไอ้ไอ้นี่แหละ Shopee ใช่ไหมครับผม
อ๋อพอซื้อในออนไลน์มันก็จะมีโค้ดส่วนลดเยอะกว่าใช่ไหม
มีมีครับมีมีมีครับผม
อ๋อ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้คุณพี่ชอบซื้อของแบบออนไลน์หรือว่าหน้าร้านมากกว่ากันเนี่ย
ถ้าเป็นซื้อของก็พี่ก็จะชอบเป็นออนไลน์ครับ สั่งง่าย สะดวกเราไม่ต้องไปหน้าร้านนะเราไม่มีเวลาไปแล้วก็สั่งออนไลน์มา
แล้วช่วงนี้มีอะไรที่รู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษไหมคะหรือว่าเราต้องแบบเราชอบสั่งสิ่งนี้เป็นพิเศษ
เป็นพิเศษก็คือพวกเสื้อกันหนาวทุกวันนี้ก็เป็นรองเท้านะเท้าใส่ทำงานครับใส่ทำงานแล้วก็เสื้อกันหนาว
อื ม อ่า
ครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับผม
สายสะดวกสั่งของออนไลน์ มองหาสินค้าปุ๊บ กดสั่งปั๊บ สามารถสั่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเสียเวลาออกเดินทาง เหตุผลหลักเหมาะกับคนที่ชอบเปรียบเทียบราคา หรือว่าดูรีวิวว่าที่ไหนดีกว่ากัน และกดสั่งที่นั้น ตัวอย่างเช่น เวลาเราอยากซื้อเสื้อผ้า เราก็จะมาดูรีวิวว่าที่ไหนดีกว่ากัน และก็เปรียบเทียบว่าราคาที่ไหนดีกว่ากันค่ะ
ต่อไปนะคะก็คือสายเน้นประสบการณ์ชอบการออกไปหน้าร้านจริงๆมองว่าการที่ไปข้างนอกเนี่ยเป็นเหมือนการบำบัดแล้วก็กิจกรรมค่ะโดยนิสัยหลักๆนะคะส่วนมากก็จะเป็นคนที่ชอบออกไปข้างนอกอยากจะเดินเล่นมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมแล้วก็อยากออกไปเจอเพื่อนๆค่ะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นว่าเราเนี่ยอยากจะลองน้ำหอมสักอันหนึ่งถ้าเราซื้อจากออนไลน์เนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้น้ำหอมที่ถูกใจไม่ได้กลิ่นที่ชอบใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราได้ลองที่หน้าร้านจริงเราก็อาจจะได้เจอน้ำหอมที่เราถูกใจน้ำหอมที่เราชอบ หรือยกตัวอย่างถ้าเราอยากซื้อหมอนอยากซื้อผ้าห่มถ้าเราซื้อจากออนไลน์เนี่ยเราอาจจะไม่ได้สัมผัสเนื้อสัมผัสของมันที่แท้จริงแต่ว่าถ้าเราไปหน้าร้านเนี่ยเราก็จะได้เจอหมอนที่ถูกใจผ้าห่มที่ถูกใจค่ะ
สายที่สามนะคะคือสายไฮบริดค่ะก็คือการช็อปทั้งในออนไลน์แล้วก็หน้าร้านค่ะคนประเภทนี้นะคะต้องการความแน่นอนต้องการความถูกต้องนะคะนำจุดเด่นของทั้งในออนไลน์และในหน้าร้านนะคะมาผสมกันเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดค่ะตัวอย่างนะคะบางคนเนี่ยต้องการซื้อลิปหนึ่งแท่งนะคะก็จะไปลองสีที่หน้าร้านก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในออนไลน์ว่ามีโค้ดส่วนลดหรือเปล่าเพื่อให้ได้ราคาที่ถูกลงตัวอย่างที่สองนะคะบางคนอยากซื้อเสื้อหนึ่งตัวก็จะไปลองไซส์ที่หน้าร้านแล้วก็ซื้อที่หน้าร้านเลยนะคะโดยที่เราเนี่ยไม่สามารถลองไซส์ในออนไลน์ได้นั่นเองค่ะ
แต่ยังไงแล้วนะคะ ออนไลน์ก็ยังมีคนซื้อขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าราคาดีถูกและสั่งในมือถือได้ตลอด แต่หน้าร้านก็สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยากลองเราก็ต้องไปลองที่หน้าร้าน แล้วก็ได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกด้วยค่ะ แต่คนส่วนใหญ่แล้วก็คือลูกผสมค่ะ ระหว่างหน้าร้านกับร้านค้า เพื่อหาความสะดวกสบายและคุ้มค่าที่สุดค่ะ
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว